เอาละเข้าไปเลย เออ หลายคักหลายเนี่ย
มาสะออน
เห็ดขาลายน้อง เห็ดขาลายยักษ์ บ้าดอกนี่ดอกอันกำลังแซ่บเลยได้นี่ หาดอกน้อยๆมันก่อน มันคือว่ามีดอกอ่อนๆล่ะคือมีแต่ดอกใหญ่ๆจังซี่ล่ะ มึงไง ดอกมันนะพี่น้องเป็นตาแซ่บปะ เก็บไว้ในตะกร้านี่นะ เอาไปให้พี่น้องน้อย โอ้ย ดู อันนี้เป็นว่าแม่นอัน นักหมวกน้ำตาลเนี่ยนี่สิเป็นหมวกออกแดงๆแดงๆคล้ำๆ ขั้นนี่สี ใหญ่ก็ขาลายสีน้ำตาล เป็นขาลาย สีอันเลือดหมูแดงๆ น้อง มามามา มามาน้องแอนหมด อย่าฝ่าขึ้นไปทางคลองเด้ออย่าฝ่าเหยียบยางอยู่ทางล่างก่อน เห็นนะ เห็นนะ ให้กะเก็บน้ำ ขออนุญาตเก็บดอกใหญ่ๆเด้อ
เอาวัดมาได้เหลือ ง่ายน้อย
กิ้มเอากิ้มเอา เฮ้ยเอาถุงมาใส่ตั้งหากไป แต่ละถุงข่อย ใส่ละถุงข่อยเด้อ พี่น้อง
ได้ พวงหนึ่ง ได้อีกพวงหนึ่งมานี่เนี่ย
บ่มี จำได้ไปแบบที่นี้
มันไม่ได้ดอก
พวงไม่
ออกไปเบิ่งหนทางซะก่อน
ออกไปดู
จะเริ่มต้นใหม่ซะก่อน
อันที่เขาบอกอะถ้าแม่นเลาะใต้สะพานมาขวมคลองมา ขวมมาคลองไงอะคลองเดียวเราก็ย่างมาเลาะเลียบถนนมาเรื่อยๆ ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยลืมมัดผมหากินหัวมึงเลย
ดอกใหญ่ๆ
หาแนวมัดผมก่อนเด้อ จะเอาบ่ทันหมู่
ดอกนี้พี่น้อง
ผมโพกตา เออ อยากมัดผมบ่ได้เอามานะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ใส่ละ จะไม่ได้เอายางหัดแกงแต่ก็ไม่ว่าหัว เอายางหัดแกงนี่ละเอ้า
ค่อยๆเก็บปัดทีนี้
อย่าฟ้าให้มัดผมก่อน
<laughs>
ให้มัดผมก่อนสิว่าท่านมัว
อันเอาถุงมานั่นมาเอาเฮ็ดขี้ตัวก่อนแล้วมันสิปนเฮ็ดเฮา เฮ็ดขี้นะพี่น้องตอนนี้เอิ้นเฮ็ดขี้กับเฮ็ดไอ้ธรรมดา
โอ้ยถุงหมักพริกกูแตกสะเพาะมันอันนั้น สะเพาะมันเหม็นอือ
อ๋อแต่เล็บปวดหัว
เฮ็ดทางไหนล่ะบัดนี้ยิง
ถุงหมักพริกแตก
เออ
เอา
ถุงถ้วยพริกฉันนี่
ข่อยสิมีถุงให้เพิ่นบ่พี่น้องแต่ขนาดข่อยก็ยังยากอยู่
แม่มันเหรอจะไม่แต่หมักพริกเต็มหัวกูเอาอย่าง
มีถุงยางอื่นบ่น่ะ
ให้กินเขาก็ได้หรอก
เอา ใส่ถุงเขาเฮาบ่ บ่มีถุงเฮ็ดอีกติ เอาเข้าเฮาใส่ที่เผาตัวมะ เราเอาถุงเฮาไปใส่หมักพริก ตอนนี้เฮ็ดอันเล่าอันศูนย์ให้เฮาอยู่ได้โหดว่าอันสู้กับฟ้าวๆเก็บกูแน่ว่าจ้ะ จำไว้ว่าปั่นของเฮาเด้อเนี่ย
เออเอาเนี่ยเขาจะเจือ
เฮ็ดจั่งใดให้หมักพริกแตกใส่ปลาแดก <laughs> ใส่ถุงต่างหาก
อืม เห็นเขาคือ
เอาไปนำเฮาว่า ข้อยเอาถุงมาอยู่เด้อพี่น้องตอนข้อยจกถุงให้อันจกส่งไปให้คุณนายโหน่งมันเสีย ถุงหนึ่ง ตัวสิเอาถุงมาใส่เฮ็ดขี้ให้คุณพี่ดีนางน้อยบ่น่ะ เอาบ่ดอกนี่มันใหญ่โพดบ่
ง่ายบ่เอา ก็บ่กินดอกแบบนี้
บ่ กำลังสิเป็นตาแซ่บคือหยังนี่เฮ็ดแหล่เฮ็ดหน้าแหล่เต็มอยู่เด้อนี่ แต่ว่าอั่นเราบ่เก็บเด้เราหนัก เราสิเอาแต่อั่น เฮ็ดไอ้เบาๆเรานี่ล่ะ สมกับที่เราอยากมาเดะ เรามาจอบแบบทุกครั้ง ขี่รถมาเราก็จอดลงเบิ่งว่าเกิดบ่เกิดบ่บ่เกิดมา2 ปีติดหม้องนี้ มาเกิดอีหลีเกิดฝั่งพี่ ไปเกิดฝั่งพู้นหน่อยหนึ่งแล้วเราก็เลยทดลองย่างมาเบิ่งหม้องนี้ บ่เคยได้ดอกแต่กี้ เอาได้เซย มาเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นหมู่เจ้าอยากมาหาเห็ดอันนั้น นี่ล่ะข้างถนนนี่ อันจอดรถไอ้เมืองปองโตกอมโบ แล้วก็เจ้าก็ย่างหาเอา บ่จอดก็ได้เด้อพี่น้องขี่รถหาก็ได้ นี่รถแล่นวุ่นๆอยู่นี่
ยามข่อยเก็บเห็ดข่อยบ่ค่อยเว้าดอกข่อยสิใช้สมาธิข่อยย้านบ่ทันหมู่
ย้านบ่ทันหมู่
ก้มข่อยสิตั้งหน้าตั้งตาเก็บอย่างเดียว
มันเป็นด่างๆแล้วเนาะเห็ดอันนี้
เออ นี่แหล้วมันกำลังดอกแข็งดี แต่ดอกมันแข็งดีได้มื้อนี่
บ่ได้ ถืกฝนหลาย โอ้ย โอ้สิเก็บบ่ทันหมู่ว่ะจ้ะ หาเก็บทางอื่นกันเด้อมุมอื่นกันเด้อพี่น้อง
รอเอามันทางก่อน ข้างใต้คลองดอกใหญ่เนาะ ข้างเทิงบ่เท่าใด
ไม่ว่าเก็บเลิศเลย ตัดขานี่เด้งดึงหนีเลยล่ะ อันนี้เป็นอันนั่นกวงไม้เรื่อยๆเด้อพี่น้องกวงไม้ถึงว่าจุดไม้ที่บ่ค่อยพอไม้ หาเฮ็ดแล้วมื้อนี้เนี่ยโอ้ย อดทน อดทนมาจอบ
มาจอบดูๆก็ได้ เพราะมันลอยออกดีออก
บ่ค่อยกับเจ้านี่ล่ะ
พอมันออกได้น้อยหลายๆมันก็บ่เห็นมัน
ย่างกายไปก็ว่าบ่คิดว่าสิออกเนาะ สุดท้ายมันก็ออกของเขา คู่มันมีคู่มันมีคลองน้ำมันมาฝาก
แม่
แม่คือหลายขึ้นเรื่อยๆสำหรับคุณนายหลวง
ดอกมีฉันจอง
โอ้ยมันเพิ่นนั่น อ่ะ เก็บไปบัดนี้ จวงโลดโอ้ยเสียงมันตรงกันนี่มัน
ไม่ฮอดเพียบ่
เอาสิอ้อมมือนะ ฟังผมแล้วสิไปเอาดอกง่ายๆทางคุณล่ะ
มีซ้ำนี่บ่
เว้ย จะเอาแต่นี่เลยฟังคุณจากนี้ต้น เอาให้แม่นหมดแล้วเด้อหลอนๆน
บ่ได้เอาเบิดปานนั้นได้ที่ฟ้าไปเก็บดอกไงน้ำมูพุ่น
ถือกล้องมาให้เฮานะ
มา เก็บเห็ด นี่ เห็ด ตายอึด มาปลูกไว้ คันพ่อนะลกเอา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  บ่ได้ยาง มันหลาย ไปสิพาไปเบิ่งทั้งพูนบัดนี่ พูนคุณนายกบ คานขี้โคกขี้โคงอยู่พูน
มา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  มาค่ะมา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 คุณอ่ะ
นั่น คุณนายกบ
เต็มอยู่ อันหมูมาดุนไว้
คุณนายกบคานถ่ายอยู่
อันเป็นหมูมาว่าดุนข่อยก็บ่พอดอกพี่น้องข่อยมันสงสัยมันหมูคือมาหลายแท้ปาน
อ่ะเอาไปตั้ง
อ่ะ ไปมาขอบคุณค่ะ มามามาพี่น้อง อ่ะ ตั้งหาแถวนี้เลย เห็นละมองหาเห็ดมุกข่อย ข้ามไปเรื่อยๆพี่น้อง ข้ามไปจนจานจนกว่าสิเมีย ก็ต้องย่างหา มองของตัวนั้นบ่เป็นแต่ใหญ่หรอบ่ไปเดินนั่นแม่หนอ
ได้เลย
ใหญ่หรอละเนาะ อาทิตย์หนึงหรอแม่เดินนั่น
ทิศนั้นเต็ม
อาทิตย์หนึงเราก็อันถือแดดเต็มๆเลยเด้ถือฝนเต็มๆกลางเดินเนาะ บ่แม่นอันโอ้ยเหมารถกลับบ้านได้มื้อนี้
เอาไว้ไงก็เน่าไปเลย <laughs> ตากแห้งไปพร้อม
ไปทางไหนเนาะปากกาหน่อยข่อยเนาะ โอ้เก็บมวน คนบ่มี คนมาบ่ได้เด้พี่น้องมัน
วันนี้ไม่มีรถ
คนบ่มีรถมาข่อยกันแว่นมาสองคน
มีรถส่วนตัว
ก่อนแว่นมาก็ไปปลูกเห็ดก่อนจังแว่น อันมันเข้าเช้า บ่ต้องเคลียร์หาคือสมัยก่อน เพราะว่าตอนนี้ มันหลาย อัน ก็บ่ค่อยมีไงเก็บพี่นะ หลายหลายยังจงไว้หลายอยู่เดะมันสิใหญ่เติบอยู่ นี่ก็มีน้อง น้องมาเก็บอีกครั้งนี่น้อง ออกเดินใหญ่อยู่ตัว นี่
เดินไงเนาะ
เออ เราก็ไปเงาเลยนะ
ว่าแม่นเฮ็ดปวกบ่นี่
ปกตินี่สิไปฮอดใต้ต้นพุ่น
เฮ็ดปวกบ่นี่
เออเห็ดปวก ปกติไปฮอดใต้ต้นพุ่น เนี่ย เอาแม่บ่ใหญ่ปานใดเด้มันน้อยเพราะว่ามันอยู่สันไอ้นี่ สันคลอง เราถูกแดดหลายโพด เขาบ่มักแดดหลายบ่ เขามักแต่ซุ่มๆห่มๆบ่ พอได้เก็บอยู่เด้
เจ้าก็ยังดีอยู่ตัว
เออ เที่ยวช่องแค่หน่อยก็หนีค่ะ มันสิบ่โดดหัวคลองไปทางพุ่น
มันไม่หนาดอกน้อยเนาะ เป็นปีๆน้อย
มองนี้น้อยแต่ถึงบ่มีใหญ่จักเทื่อ มาบัดใดก็ส่ำนี้
พันของมัน
เออ
พันบ่ดวกบ่ยาว
แต่แข็งเด้ แต่หนูแข็งนะว่ะ น้อยๆแข็งๆแค่ๆแก่นๆเป็นตาแซ่บของเขาอยู่ดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปหาซื้อสเต็กมาให้ผัวกิน อันซื้อเอาไว้ครั้งที่แล้วอัน ว่าแม่นผัวสิบ่กินมื้อคืนผัวกินว่าอันสเต็กแซ่บๆกว่าซั่น โดนๆแล้วบ่ได้กินสเต็กเนื้อแบบนี้ว่าซั่น ข้อยว่าสิเอามาลาบพี่น้องลาบแซ่บๆผัวหั้นเอาไปดากสเต็กกินจ้อย แต่ว่ายังอยู่อันปลายๆเอาไว้ให้ข้อยมื้อคืน ข้อยก็เลยลาบมาให้อัน
ถุงเฮ็ดฉันเด้ล่ะกบ
คุณนายโหน่งกินมื้อนี้ฮะ
ถุงเฮ็ดฉันเด้
อยู่นั่นเด้
มันขึ้นมาฮอดใส่กกไม้พี่บอก
เออใต้กกไม้ใหญ่น่ะ แล้วก็ใต้กกไม้นี่มันสิลามไปหมด แต่ว่าหันเมืองดีๆมัน คือจั่งมันแบบบ่โตนี่ล่ะ มันขึ้นน้อยๆ เพิ่นอยู่ใต้อัน ใต้ขอนก็หลายพี่น้อง ฮะ
มันเปลี่ยนจุดออกไปเอาของนั่นก็ได้
บ่ ตะกี้อะครั้งแรกที่เจอคือหม่องนั้น เราก็มาเจอหม่องนี้ เราก็ไปเจอหม่องนั้น เราก็ไปพุ้น โดดไปพุ้นเลย สาจีเนี่ย กว้างกว่าเก่า ไว้เฮาทันได้แล้วของเฮาใช่ไหม
อ้าว ไม่ได้ตัวเก็บ มันบ่มีเสื้อ เก็บไปเบิดแต่เสื้อมันก็ได้
มันละว่ามันหลายอยู่แหม
น้อยน้อย มันเป็นเสื้อซะ
เบิ่งดีๆ ได้ มันใหญ่ได้น้อง นี่เห็นบ่นี่
เป็นเสื้อเป็นพันเป็นปีมันแน่
อ๋อ ระวัง
เอาไปได้เห็ดเผิ้งขาลายมาสามดอก
โอ้ย มันนั่งน้อยๆ อยู่ ดอกใหญ่ก็มีอยู่ บ่แม่นดอกใหญ่ เขาเจ้ามาเก็บไปหมดก่อนข่อยละบ่พี่น้อง